นี่ไงก๋วยเตี๋ยวห้อยขา
อันนี้
ป้ายยังมินิมอล
ซ้าย
พักใจ แล้วก็ขับรถลงมาจอด ข้างล่างนะคะ
ก็มองไม่ค่อยเห็นข้างหน้านะ
นั่นนะสิ โอ้ อ๋อทางมันแคบแล้วก็เลี้ยวขวา
ทางมันแคบอยู่นะ
น่ะตามที่เขาโบกเลย คุย ค่ะ เดี๋ยวเราดูเธอกลับรถให้ เธอเลยเธอเลย เนี่ยพี่เขาบอกอยู่ เธอล็อกรถด้วยนะ เดี๋ยวเราปิดก่อน ใส่แบกค่ะพวกเรา ค่อยๆ ถึงแล้ว บ้านพักใจ บ้านพักใจจ่าโบ บ้านพักที่เราจองเอาไว้ เขาเสียบกุญแจไว้ให้หน้าบ้านเรียบร้อย มีที่ผิงไฟด้วย เปิดเข้าไปดูกันก่อนแล้ว โอ้ อ๋อ นี่ นอนได้4 คน นี่ค่ะที่นอนของเราคืนนี้มีมุ้งให้ด้วยในบ้านนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย อ๋อ นี่มีตู้เย็น ตู้เย็น มีน้ำให้ด้วย เต็มตู้เลย น้ำดื่มเย็นๆนะคะ โต๊ะเครื่องแป้งผ้าเช็ดตัว มีตะเกียงด้วย กระติกน้ำปลั๊กพ่วงไดร์เป่าผมนะคะทุกคน แล้วก็อันนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำก็โอเคเลย
ตอนนี้เวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ เราอยู่กันที่ จุดชมวิวบ้านจ่าโบอยู่ติดกับร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะ มันก็จะเป็น เวิร์งกว้างๆนะ ข้างหน้าก็จะมี เหมือนระเบียงเล็กๆให้ถ่ายรูป
เดินเล่นแบบชิลๆได้ตอนเย็น แล้วก็เจอแบบว่าเด็กๆน้องๆก็ทักทายนักท่องเที่ยวด้วยนะ น่ารักกันทุกคนเลยค่ะ
ได้ทิชชู่
ไปเดินเล่นกันต่อเลย
เดินไปอีก
เรากำลังเดินไปที่เซเว่นจ่าโบใช่ไหม เป็นเซเว่นอีเลฟเว่นที่อยู่ในหมู่บ้านจ่าโบนะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเซเว่นนี้มัน เขาเปิดตามอารมณ์อ่ะ
น้องบอกว่าอยากปิดก็ปิด
มัน อยากปิดก็ปิด
อยากเปิดก็เปิด
นี่มาถึงแล้ว มีไอติม นี่ไอติมอะไรวะวอลแล้วก็มิงโก้ เครื่องดื่มก็จะมีเบียร์ มีสปายนะ
มีแบบนี้กินได้
มีอิชิตัน มีนม มีครบเลย แต่ว่า ขนมที่นี่ก็จะถุงใหญ่กว่าที่นู่นนะ มาอยู่บนดอย <laughs> ที่เขียนว่าถุงใหญ่นี่ไม่ใช่ว่า ถุงใหญ่หรืออะไร เพราะว่ามันพองลมอยู่บนดอยฮะ
ไอติม
อ่ะ
แค่เนี้ย
อันนี้แล้วก็ไอติมอันนั่นด้วย
เซเว่นปิด นะ ปิด1 ทุ่มเนาะ
เนี่ยเหรอ
ที่นี่ปิด1 ทุ่ม
ก็ประมาณนั้นแหละ
ประมาณ1 ทุ่มนะครับ
ไม่รู้จะนั่งขายยังไง
น่
อ๋อเขากลับบ้านกันหมด งั้นเดี๋ยวพี่อุ้มมันไว้หวานไปเอาขนมมา
ตอนนี้เราก็
แมวเลีย
เบิกแมวมาแล้วนะครับ
พี่แนนระวัง
1 ตัว
โอ้
โอ้ยเอ็นดูอ่ะไปเที่ยวเล่นไป
ใครมาก็
survey ก่อนอ่ะไป survey ก่อน
เบิกน้องได้นะ
เอาแต่ละมันจะอยู่กับเรา
นี่
เดี๋ยวขึ้นไปร้องด้วยเลย
หลังบ้านก็จะมีคาราโอเกะนะ ที่นี่คึกคักสนุกสนาน
อะไรเนี่ย
เอาหวานไปเอามาหวานไปเอาขนมมา
อุ้มไปด้วยดิปะ
มันสบตาหนูเมื่อกี้ แล้วมันก็วิ่งลงมาเลย
เหรอ รู้เรื่อง
อุ้มไปด้วยดิ
สรุปมันรู้ว่ามีของกินแน่เลยเนี่ย
เออ แสดงว่าคน
มันรู้ว่ามีของกิน
กินหนมไหม
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงโอเครอแป๊บนึงจ้ะใจเย็น
กินหนมไหม
นี้เราก็ เบิกแมวมา3ตัวนะครับ
<laughs> มีเอามือตบหัวกันด้วย
แย่งกันกินแมวเลียใหญ่ตอนนี้
เฮ้ยจะตกหรือตก
3ตัว3สีเลยนะ
อ่ะใจเย็นอ่ะแบ่งกัน แบ่งกันแบ่งกันเอา
เลียหน้าเลียอะไรมั่วหมดเลียนิ้วเลีย
เอานี่เอา
Just can't.
ตัวนี้เอา
I wish I could stop time and stay in this moment, never think about going. Won't you stay with me for a little while? Caught myself free falling deep into your eyes. You came to me without warning, but I knew why. I wish I could stop time and stay in this moment, never think about going. Won't you stay with me for a little while? Stay in this moment, never think about going. Won't you stay with me for a little while?
ฝนก็ตกลงมาแล้ว ฝนปล่อยๆนะคะวันนี้ เราก็เอาแน่เอานอนกับอากาศไม่ได้ ฝนที่มาพร้อมกับความสดชื่น ว่าแล้วว่าเมฆแบบนี้ต้องมีฝน เอ้ แต่เช้านี้เราก็จะไป กินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวห้อยขา สามารถเดินไปจากบ้านพักใจได้เลย ตื่นเช้าอาบน้ำสดชื่นมากๆนะคะ น้ำเย็นด้วย จริงๆเขามีน้ำอุ่นนะ แต่ว่าเราอยากใช้น้ำเย็นอยากสัมผัสอากาศเย็นๆ มันสดชื่น เดินขึ้นเนินก็ จะหอบๆหน่อย นอนกันสบายเลยนะ ไอแสบทั้งสาม ตัวนี้คอตกปะ
ไม่ดำมันห้อยอย่างนั้นนะ
ดำมันทำไมอ่ะ ดำมันละเมออยู่อ่ะ ฮะ <laughs> น่ารักอ่ะ หมอกลอยฟุ้งๆบนภูเขาก็มี ดูดิ เฮ้ย สดชื่น เดินขึ้น อย่างชันนะ นี่เราก็แต่งตัวให้เข้ากับ สถานที่ด้วยนะคะ <laughs> เพื่อนๆต้องระวังรถขับผ่านด้วยนะ เพราะว่า ตรงหมู่บ้านจ่าโบเนี่ยมันจะเป็น ถนนขั้นกลาง ระหว่างทางที่เราเดิน ระหว่างทางก็มีร้านกาแฟอื่นๆด้วยนะคะ อันนี้ร้านกาแฟเด็กดอย แต่ว่าตอนนี้ร้านยังไม่เปิด โฮมสเตย์ก็มี เยอะเหมือนกันนะคะ นี่ก็มีโฮมสเตย์นายกำพลนะคะ เบอร์โทรตามนี้เลย เผื่อว่าเพื่อนๆไป search ดู นอกจากก๋วยเตี๋ยวห้อยขาแล้วนะคะ ก็ยังมีร้านอาหารตามสั่ง ร้านขายของชำในหมู่บ้าน ก็ถ้าเพื่อนๆขาดเหลืออะไรก็จะมีของกินเยอะแยะให้เลือกเลย ร้านอาหารตามสั่งก็จะอยู่ที่ ฟ้าใสโฮมสเตย์นะคะ มีแบบเมนูกับข้าวง่ายๆ ดูดิ ข้าวหมูกระเทียมผัดกะเพรา ราคาไม่แพงนะคะ จานละ50เท่านั้นเอง อ๋อปลูกดอกไม้กันสวยเลยนะ เฮ้ยดีดอกสีม่วง สวยจังเลยแล้วก็ ตกแต่งหน้าบ้าน ให้ดูหน้าเดินหน้าอยู่หน้ามาถ่ายรูปนะคะ โอเคเราก็เดินมาถึงกันแล้วที่ ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาก็จะอยู่ติดกับร้านกาแฟนะคะ เป็นร้านเดียวกัน ร้านจะแบบยาวเลยค่ะ นี่นะคะ ก็คือเราจะต้องถอดรองเท้า ก่อนเข้าร้านด้วย แล้วเราถอดรองเท้าก่อน แล้วก็เดินเข้าไป หาที่นั่งนะคะ นั่งตรงไหนดีนะ โอ้ มาแต่เช้าคนยังไม่ค่อยมีเลย แต่เราต้องแจ้งชื่อนะคะ ก่อนเพื่อที่จะได้รับมื้อเช้าของเรา บรรยากาศภายในร้าน ข้างหลังก็เป็นวิวภูเขานะคะ กินไปแล้วก็ดูวิวไป ต้มน้ำรอกินกาแฟ <laughs> เดี๋ยวดิ อากาศหนาวๆมันต้องนั่งอย่างเงี้ยค่ะ ผิงไฟ ต้มน้ำกิน
These days are running slow. Sunsets and shores far from home.
จะเรียก คิวนะคะ ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวของเรา ก็คิว40เขาก็จะเรียก คิว40เอง ก๋วยเตี๋ยวกับวิว ว้าว
But I'll never find this anywhere else. Into all those places on the wall, but none come close to this, I'm sure. You try to
เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง ลูกชิ้น ให้หมูสับเยอะเลยนะ อืม
ยังไงบ้างครับรสชาติ
อร่อย มาม่า
ก๋วยเตี๋ยวห้อยขา
อืม
ไม่ใช่แค่กระแสนะแต่อันนี้อร่อยจริงนะ
ฝั่งมาม่าต้มยำ ก็อร่อยจริงอืม เดี๋ยวเบิ้ล
เออ ดีเลยดีเลย
อืม
ถ้วยแรกหมดไปแล้วนะครับตอนนี้
อืม อืม อร่อยอ่ะ เดี๋ยวรอเบิ้ลถ้วยสอง
อันนี้ชามที่สองนะครับ
เกี๊ยวปะเกี๊ยว
มาม่าแห้ง
เอาด้วย
แล้วก็มีน้ำซุป
Lights are shining on the sea. No place on earth I'd rather be. And I could try to just follow the swell, but I'll never find this anywhere else.
เสียงกำลังลงมาเลย
Been to all those places on the wall, but none come close to this, I'm sure. You can try to say the sunrise the same, but tell me, have you ever danced in the rain? And I could try to just follow the swell, but I'll never find this anywhere else. And I could try to just follow the swell,
เลียหูเลียตาอีก
but I'll never find this anywhere else.
แง้ว เอ้ย เอามันออกไป
I'll never find, I'll never find, I'll never find.
เฮ้ย เดี๋ยวมันมาตะกุยมุ้ง เฮ้ย อ่ะ ส้ม เฮ้ยส้มเล็บเล็บ
มันกลางเล็บ